ปิดบัญชีรักมาเฟียตอนที่สิบเอ็ด ไมเคิลมองลูกค้าที่เข้ามานั่งก่อนหน้าเขาลุกเดินออกจากร้านทีละโต๊ะ จนตอนนี้ภายในร้านเหลือเพียงแค่สี่โต๊ะ หากนับรวมโต๊ะของเขากับสาวน้อยข้างบ้านที่พี่ชายอาศัยอยู่อลันมองภาพความวุ่นวายตรงหน้าอย่างแปลกใจแกมสงสัย ถึงจะไม่เข้าใจบทสนทนาที่เกิดขึ้นแต่พอเดาจากอารมณ์ของสองหนุ่มกับสามสาวที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนั้นได้ สิ่งที่เขาสงสัยก็คือผู้หญิงที่เจ้านายหนุ่มให้ความสนใจเธอดูเฉยและเย็นชาจนเกินไป จะไม่เข้าไปห้ามหรือครับบอส ฮิวตัดสินใจถามเจ้านายหนุ่มหลังจากนั่งมองการทะเลาะของหนุ่มสาวกลุ่มนั้นมาสักพักหนึ่ง ไม่ต้องเข้าไปห้ามหรอกครับ พนักงานเสิร์ฟวางอาหารที่ลูกค้าหนุ่มสั่งเมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนพร้อมกับบอกเหตุผลให้ลูกค้าทั้งสามฟัง เพราะคราวก่อนก็เป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่ารอบนี้ผู้ใหญ่ดำจะมาช่วยหลานชายได้ทันเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าอลันเลิกคิ้วทำหน้ายุ่งพร้อมกับหันมามองพนักงานเสิร์ฟอย่างแปลกใจ หมายความว่ายังไงที่บอกว่าไม่ต้องเข้าไปช่วยมีอะไรที่พวกเขาไม่รู้เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้อีก ที่คุณพูดหมายความว่าไงครับที่บอกว่าไม่ต้องเข้าไปห้าม พวกคุณจะเข้าไปช่วยใครล่ะครับจะเข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ต้องเข้าไปช่วยผู้หญิงอยู่แล้วสิคุณ ผมว่าไม่ต้องหรอกครับเพราะไอ้บุตรไม่ได้อ่อนแออย่างที่พวกคุณคิดถึงมันจะดูท่าทางอ่อนแอและบอบบางก็เถอะ แต่ที่จริงมันแข็งแรงกว่าผู้ชายบางคนเสียอีกนะครับ ใครบ้างที่ไม่รู้จักแม่เสือดุแห่งอำเภอเกาะพะงัน เพราะความสวยน่ารักจึงทำให้บงกชเป็นที่หมายปองของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่บนเกาะ แต่ก็ไม่มีใครสามารถพิชิตใจของหญิงสาวได้เลย นั่นเพราะยังมีหลานชายผู้ใหญ่ดำอีกคนที่หมายปองและอยากครอบครองเธอเช่นกัน ดูยังไงแข็งแรงผมว่าเธอดูอ่อนแอและบอบบางมากกว่า ผู้หญิงบางคนมองแค่เปลือกนอกไม่ได้หรอกครับยิ่งถ้าเป็นแม่เสือดุแห่งเกาะพะงันด้วยแล้วยิ่งไม่ควรประมาท หรือครับ ไมเคิลทำหน้าแปลกใจเล็กน้อยกับคำพูดของพนักงานเสิร์ฟเพราะไม่ว่าจะมองยังไงแม่สาวข้างบ้านที่พี่ชายอาศัยอยู่ก็ดูอ่อนแอ ไม่เหมือนที่พนักงานเสิร์ฟคนนี้บอกเลย ครับถ้าอยากเห็นอะไรสนุกสนุกผมแนะนำให้พวกคุณนั่งอยู่ตรงนี้อย่าเข้าไปยุ่งเรื่องของเด็กๆเลยครับ ไม่เด็กแล้วมั้งครับอลันพึมพำขณะที่สายตายังมองไปยังโต๊ะที่ตกเป็นหัวข้อสนทนาของพวกเขากับพนักงานเสิร์ฟ ก็ไม่เด็กหรอกครับเพราะไอ้บุตรอายุยี่สิบส่วนไอ้เกษมก็ประมาณยี่สิบสี่ อายุอาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่แต่สมองเหมือนเด็กอายุสิบขวบ อายุยี่สิบเองเหรอ ไมเคิลพึมพำออกมา แล้วเบนสายตามองไปยังโต๊ะที่สาวน้อยข้างบ้านพี่ชายอาศัยอยู่อย่างสนใจ ตอนแรกเขาคิดว่าเธออายุน้อยกว่านี้เสียอีก ถ้าอายุยี่สิบจริงก็ไม่ถือว่าเด็กแล้ว ผมขอตัวก่อนนะครับ พนักงานเสิร์ฟตัดบทเมื่อเห็นลูกค้าหนุ่มหันไปสนใจโต๊ะที่บงกชกับเกษมอยู่ สำหรับพวกเขาเรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้ว เพราะหนุ่มสาวคู่นี้ทะเลาะกันเป็นประจำ คนที่สามารถห้ามทั้งคู่ได้มีแต่ผู้ใหญ่ดำเท่านั้น ก่อนจะเดินออกมาจากโต๊ะของลูกค้าหนุ่มทั้งสาม ไมเคิลเหลือบมองพนักงานเสิร์ฟแวบหนึ่ง ก่อนหันไปสนใจห้าหนุ่มสาวที่ยืนทะเลาะกันอยู่ การที่คนในร้านไม่เข้าไปห้าม นั่นก็แปลว่าพวกเขาชินกับการทะเลาะของหนุ่มสาวคู่นี้แล้ว ก้องถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ เมื่อเห็นสีหน้าเรียบเฉยของบงกช จะมีผู้ชายคนไหนที่สามารถทำให้เพื่อนสาวคนนี้ของเขายอมเปิดใจบ้าง เขาเข้าใจสาเหตุที่ทำให้บงกชกลายเป็นผู้หญิงเย็นชาและไร้ความรู้สึกต่อความรัก มารดาเขาเคยเล่าให้ฟังว่าบงกชเป็นเด็กที่ยายอุสาเก็บมาเลี้ยง บิดามารดาที่แท้จริงของบงกชไม่มีใครรู้จักเลยสักคน อย่าว่าแต่มารดาของเขาเลยที่ไม่รู้จัก แม้แต่ยายอุสาเองก็ไม่รู้จักเหมือนกัน นางพบบงกชที่หน้าบ้านในเช้าวันหนึ่ง ตอนนั้นมารดาบอกว่าบงกชอายุแค่ไม่กี่เดือน ก็ถูกนำมาทิ้งเอาไว้หน้าบ้านของยายอุสา ด้วยเหตุนี้บงกชถึงรักและเทิดทูนยายอุสามาก ความรักทั้งหมดของบงกชจึงยกให้ยายอุสาทั้งหมด จนไม่เหลือเอาไว้ให้ผู้ชายคนไหน กลับไปเถอะเกษม อย่ามายุ่งกับฉันอีก ยังมีผู้หญิงดีๆอีกเยอะ ฉันมั่นใจว่าผู้หญิงเหล่านั้นสามารถรักนายได้ บงกชตัดสินใจพูดในสิ่งที่เธอคิดมานานแล้ว ให้เกษมรู้ ความรักเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับเธอ ความรักไม่มีอยู่จริง รักแท้ก็ไม่มีเหมือนกัน เธอไม่เคยเชื่อคำบอกรักจากปากเกษมสักนิด ขนาดพ่อแม่ยังทิ้งลูกตัวเองได้ นับภาษาอะไรกับความรักของหนุ่มสาว วันนี้บอกรักเธอ พรุ่งนี้อาจจะบอกเลิกเธอก็ได้ ทำไมเธอถึงรักฉันไม่ได้บุตร เกษมถามบงกชอย่างหัวเสีย ไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาหรือว่าฐานะ เขาก็เหนือกว่าผู้ชายทุกคนที่เข้ามาจีบ แล้วทำไมบงกชถึงไม่เลือกเขา เพราะฉันไม่ศรัทธาในความรัก แล้วฉันก็ไม่คิดรักใคร นอกจากตัวเอง ที่สำคัญฉันไม่เหมาะกับนาย เธอไม่เหมาะกับฉัน หรือฉันไม่เหมาะกับเธอกันแน่ ฉันสู้ผู้ชายที่เข้ามาจีบเธอไม่ได้ตรงไหนบุตร เกษมย้อนถามอย่างหัวเสีย ที่พูดมาทั้งหมดก็แค่อยากปฏิเสธความรักของเขาก็เท่านั้นเอง คิดหรือว่าเขาจะยอมให้มันจบง่ายๆ ไม่มีทางเสียละ ตรงไหนน่ะหรอ บงกชทำหน้าครุ่นคิด ขณะลุกขึ้นเดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าเกษม ในตาคู่หวานมองลึกเข้าไปในดวงตาคู่สีน้ำตาลเข้ม ก่อนตัดสินใจบอกเหตุผลที่เธอไม่สามารถรักเขาได้ออกไป นายไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่เป็นผู้นำ เรียนหนังสือก็ไม่จบ นายไม่รักตัวเอง และเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ฉันไม่รักนาย นั่นก็เพราะว่านายยังขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่เลย แล้วนายมาบอกรักฉัน อยากดูแล อยากปกป้องฉัน ขนาดตัวนายเอง นายยังดูแลไม่ได้เลย แล้วนายจะมาดูแลฉันได้ยังไง เจอคำพูดของบงกฎเข้า เกษมถึงกับจุกจนพูดไม่ออก ทุกคำพูดที่บงกฎพูดออกมาล้วนเป็นความจริงแทบทั้งสิ้น เขาเป็นอย่างที่บงกฎพูดจริงๆ หากเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียใหม่ บงกฎจะยังรักและรอเขาไหม ก้อง มณีจาและเพ็ญแขเงียบกริบ เจอคำพูดแทงใจดำของบงกฎ ทั้งสามหันมามองเกษมอย่างเป็นห่วง ก็รู้อยู่หรอกว่าบงกฎเป็นประเภท ปากตรงกับใจ คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น มีอะไรหรือไม่พอใจอะไรก็มักจะพูดออกมาตรงๆ ไม่เคยเก็บเอาไว้ให้เป็นปัญหาคาราคาซังเด็ดขาด บงกฎเหลือบมองสามเพื่อนสนิทสลับกับเกษม แล้วถอนหายใจอย่างอึดอัด พอเธอไม่พูดก็หาว่าเธอแรงบ้างล่ะ เอาแต่ใจบ้างล่ะ แต่พอเธอพูดความจริงกลับยอมรับไม่ได้ ถ้าฉันเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือให้จบ เธอจะยอมแต่งงานกับฉันไหม บงกฎ ทำไมถึงเป็นฉัน เพราะฉันรักเธอไงบงกฎ เกษมตะโกนบอกรักเสียงดังลั่น จนลูกค้าและพนักงานในร้านต่างหันมามองอย่างไม่ได้นัดหมาย รักฉัน ใช่ ฉันรักเธอ แล้วฉันก็รักเธอมาตลอดหกปี เพราะถ้าบงกฎไม่ช่วยเขาในตอนนั้น เขาก็คงไม่มีชีวิตมาถึงทุกวันนี้ การที่เขารักผู้มีพระคุณของตัวเองไม่เห็นจะผิดหรือเสียหายตรงไหนเลย บงกฎถึงกับหน้าซีดเผือดกับคำตอบที่หลุดออกมาจากปากของเกษม มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่เขาจะรักเธอมาหกปี ในเมื่อหกปีที่แล้วเธออายุแค่สิบสี่เท่านั้น หรือที่เขารักเธอเป็นเพราะเธอเคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้ นี่แกรักไอ้บุตรตั้งแต่ไอ้บุตรอายุสิบสี่เลยเหรอไอ้เกษม ก้องถามอย่างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยิน เกษมต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆที่รักบงกฎ มันคิดบ้าอะไรที่พูดออกไปแบบนั้น หกปีก่อนบงกฎเพิ่งจะสิบสี่เท่านั้น พอพอหยุดแค่นั้นไม่ต้องพูดอะไรอีก ฉันไม่อยากฟัง ขณะที่บงกฎยกมือขึ้นห้ามไม่ให้ก้องพูด ตัวเธอก็ถูกกระชากจากด้านหลัง แล้วก็ถูกเหวี่ยงอย่างแรง จนร่างพุ่งเข้าไปกระแทกกับโต๊ะของลูกค้าชาวต่างชาติที่นั่งทานอาหารอยู่ ไอ้บุตร กองเพ็ญแขมณีจันและเกษม ร้องเรียกชื่อของบงกฎออกมาอย่างตกใจ ยังไม่นับรวมพนักงานเสิร์ฟที่ร้องออกมาอย่างตกใจกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็น ทุกสายตาพุ่งไปมองหญิงสาวร่างละหงที่เข้าไปทำร้ายบงกฎ บงกฎกรีดร้องออกมาอย่างตกใจเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะถูกทำร้ายร่างกายปวดร้าวไปหมดรู้สึกปวดศีรษะอย่างแรง จนต้องยกมือขึ้นไปจับตรงจุดที่ปวดแล้วก็สัมผัสได้ถึงของเหลวที่ไหลซึมออกมา ไมเคิลตกใจกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันตรงหน้า ชายหนุ่มรีบลุกจากโต๊ะไปช่วยพยุงร่างที่ล้มนอนคว่ำอยู่กับพื้น ห่างออกไปมีโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาดอยู่หลายตัว เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เลือดบงกฎพึมพำออกมาเบาๆก้มมองมือตัวเองที่มีเลือดติดอยู่ ในตาคู่สีน้ำตาลเข้มฉายแววเหี้ยมใบหน้าคมสวยตึงเปรี้ยเต็มไปด้วยความโกรธสุดขีดพร้อมกับสะบัดศีรษะไปมาเพื่อให้คลายความเจ็บปวด คุณครับเป็นอะไรไหม ไมเคิลถามอย่างเป็นห่วงก้มหน้ามองใบหน้าคมสวยซึ่งตอนนี้ดูเย็นชาและน่ากลัวแล้วยังในตาคู่สีน้ำตาลเข้มที่เงยขึ้นมามองเขาอีก ไม่เป็นไรค่ะแค่เจ็บจี๊ดๆบงกฎเงยหน้าขึ้นตอบลูกค้าฝรั่ง ที่เข้ามานั่งทานอาหารที่ร้าน แล้วส่งยิ้มหวานเจี๊ยบให้ก่อนขยับตัวลุกขึ้นยืนมองไปยังผู้หญิงที่เหวี่ยงเธอจนหน้ากระแทกกับโต๊ะแล้วล้มลงไปกองกับพื้น ก้องเพ็ญแขและมณีจันทร์ถึงกับหน้าซีดเผือดเมื่อเห็นรอยยิ้มของบงกฎ ทั้งสามรีบขยับถอยห่างจากเกษมและสาวฝรั่งหุ่นสะบึมความเกรี้ยวกราดที่ปรากฏในดวงตาและหน้าของบงกฎมันไม่ใช่เล่นๆเลย ขืนยืนขวางทางมีหวังได้ไปนอนหยอดน้ำข้าวต้มที่โรงพยาบาลแน่ ไมเคิลและสองคนสนิทเลิกคิ้ว มองพฤติกรรมของคนในโต๊ะที่ผู้หญิงถูกเหวี่ยงจนกระเด็นอย่างแปลกใจ แทนที่จะวิ่งเข้ามาดูเพื่อนแต่ทั้งสามกลับลุกถอยหนีเหมือนกลัวอะไรสักอย่าง อยู่ทำแบบนี้กับไอได้ยังไงสาวฝรั่งหุ่นสะบึ้มโวยวายใส่หนุ่มไทยอย่างไม่พอใจ เมื่อคืนยังบอกว่ารักเธออยู่เลยผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงก็มาบอกรักผู้หญิงอื่นโชคดีนะที่เธอเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนในมหาวิทยาลัยที่เขาเรียนอยู่เธอจึงอ่านเขียนและพูดภาษาไทยได้และได้ยินทุกประโยคที่เขาพูดกับสาวไทยคนนั้น เจสสิก้า อยู่ทิ้งไอมาหาผู้หญิงคนอื่นได้ยังไง มันเรื่องของฉันเธอไม่เกี่ยวพวกเราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรือไงว่าจะไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของกันและกัน แต่ยูก็ไม่ควรทิ้งไอไว้ที่โรงแรมคนเดียวเจสสิก้าโวยวายใส่เพื่อนชายคนสนิทกล้ามาที่ทิ้งเธอเอาไว้คนเดียว แล้วตัวเองดันมาอีออกกับผู้หญิงคนอื่นแบบนี้ บงกฎมองเลือดบนฝ่ามือด้วยความโกรธสุดขีด นานแค่ไหนแล้วที่ไม่มีใครทำให้เธอเลือดตกยางออกมากขนาดนี้ คราวนี้มีทั้งแผลมีทั้งเลือดเลยก็ว่าได้ แล้วยายผู้หญิงที่เหวี่ยงเธอไปกระแทกกับโต๊ะเป็นใครกันเกี่ยวข้องอะไรกับเกษมแต่จากบทสนทนาที่ได้ยินพอสรุปได้แล้วนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ถ้าไม่ใช่แฟนก็คงเป็นเมียของนายสินะเกษม อลันกับฮิวมองสาวน้อยหน้าคมในตาดุที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาอย่างประหลาดใจ ความรู้สึกที่สัมผัสได้มันไม่ใช่ธรรมดาเลย บรรยากาศรอบตัวดูหนาวเยือกชวนให้หวาดหวั่นอย่างบอกไม่ถูก คำสบถที่หลุดออกมาจากปากเรียวบางบวกกับน้ำเสียงแข็งกร้าว เรียกความสนใจจากไมเคิลและสองคนสนิทของเขาอย่างจัง ทั้งสามมองเจ้าของร่างละหงตรงหน้ายังตกใจไม่ต่างกัน บงกฎไม่ได้สนใจลูกค้าต่างชาติทั้งสามคนเลยแม้แต่น้อย ขณะที่สายตามองไปที่เกษมและสาวฝรั่งที่ทำร้ายเธอด้วยแววตาดุดัน ก่อนที่สองเท้าจะก้าวเดินไปข้างหน้า เพียงไม่กี่ก้าวร่างละหงก็เดินมาหยุดอยู่ด้านหลังของสาวฝรั่ง พร้อมกับออกแรงกระชากแขนข้างที่ทำร้ายเธอก่อนหน้านี้อย่างแรง ก่อนใช้กำปั้นฟาดเข้าที่ใบหน้าของอีกฝ่ายอย่างแรง ทำให้ฉันเลือดออกแกก็อย่าหวังมีชีวิตกลับไปครบสามสิบสองเลย ก่อนจะออกแรงเหวี่ยงหมัดเข้าที่หน้าท้องอีกสองสามครั้ง แล้วเหวี่ยงร่างที่กรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดลงไปนอนกองกับพื้น ในตาคู่สีน้ำตาลเข้มเต็มไปด้วยความแค้นสุดขีด แกกล้าดียังไงถึงทำร้ายฉัน แกไม่รู้หรือว่าฉันเป็นใคร เจสสิก้าร้องครางออกมาอย่างเจ็บปวด แหงนหน้าขึ้นมองผู้หญิงที่ทำร้ายเธออย่างตกใจสุดขีด เพราะเธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะโดนสวนกลับทันทีแบบนี้ เป็นครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้ที่เธอถูกทำร้ายอย่างรุนแรงขนาดนี้ แกจะเป็นใครใหญ่โตมาจากไหนไม่เกี่ยวกับฉัน แต่คนที่ทำฉันเจ็บแถมยังเลือดตกยางออกแบบนี้ มันต้องกระทืบให้ตาย ลุกขึ้นมาโดนฉันอัดแค่นี้คงไม่ถึงตายหรอก เกษมหน้าซีดเผือดเมื่อเห็นเพื่อนสาวคนสนิทถูกบงกฎอัดสน่วม เขาเคยเห็นมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนที่บงกฎเข้าไปช่วยเขาจากนักเลง เธอถูกฟาดด้วยท่อนไม้ จนทำให้เลือดออก นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นความร้ายกาจและน่ากลัวของบงกฎ และเพราะครั้งนั้นเลยทำให้นักเลงหรือวัยรุ่นในรุ่นราวคราวเดียวกันกับเธอ ไม่กล้าต่อกรกับบงกฎ อีกอย่างที่ทำให้พวกนั้นกลัวก็คือ บงกฎเรียนมวยไทยมาจากลุงของเขา ไอ้บุตรเลือดขึ้นหน้าแล้ว ก้องพึมพำออกมาเบาๆ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะก้อง เพ็ญแขหันมาถามก้องยังตกใจ ถึงจะเคยได้ยินมาบ้างก็เถอะว่าบงกฎโหด แต่ไม่นึกว่าจะโหดขนาดนี้ นั่นสิ บุตรเลือดขึ้นหน้าขนาดนี้แล้วใครจะหยุดบุตรได้ล่ะ ไม่ต้องหรอกจัน เดี๋ยวไอ้บุตรก็หยุดเองแหละ แต่ยายนั่นก็สมควรโดนแล้ว จู่ๆก็เดินเข้ามาทำร้ายบุตรแบบนั้น ที่จริงคนที่ควรโดนบุตรกระทืบมากที่สุดน่าจะเป็นเกษมนะ เห็นว่าไหม เออ เธอเห็นด้วยกับความคิดของมณีจันทร์ คนที่ควรโดนกระทืบมากที่สุดควรเป็นเกษมมากกว่า มีแฟนแล้วแต่ยังกล้าคิดจะแต่งงานกับเพื่อนของเธออีก ไม่แปลกใจเลยที่บงกชไม่รัก ไมเคิลมองสาวน้อยเลือดร้อนอย่างแปลกใจสุดขีด เพราะเขานึกไม่ถึงว่าเธอจะกล้าลงมือกระทืบผู้หญิงคนนั้น เป็นลูกแมวน้อยอะไรกัน เป็นแม่เสือเสียมากกว่าละมั้ง อาลันถึงกับอ้าปาก เบิกตากว้าง มองภาพตรงหน้า ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลย ผู้หญิงที่เขาคิดว่าอ่อนแอและบอบบางก่อนหน้านี้ จะร้ายกาจและโหดถึงเพียงนี้ และเข้าใจคำพูดของพนักงานเสิร์ฟคนนั้นแล้วว่าทำไมถึงไม่ห้าม ไม่ให้เขาเข้าไปช่วย เห็นไหมฮิว เห็นเต็มสองตาเลยว่ะ ฮิวมองสภาพของสาวผมบลอนด์ที่ลงไปนอนตัวงออยู่ข้างเท้าผู้ชายที่เป็นคู่ควงหนุ่ม ผู้หญิงอะไรวะ อลันพูดขึ้น ขณะมองสีหน้าแข็งกร้าวของแม่เสือดุ บอกว่าเธอน่ารัก ช่างอ้อนเหมือนแมวก็ไม่ได้ เพราะตอนนี้เธอกลายสภาพเป็นแม่เสือร้าย เตรียมจะไปพุ่งตะครุบเหยื่อตัวใหญ่ที่นอนร้องโอดครวญอยู่ที่พื้นอีกครั้ง เออ ดุยังกับเสือ พวกเราจะเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนั้นไหมครับบอส ฮิวเห็นท่าไม่ดี จึงหันไปถามเจ้านายหนุ่มเพื่อขอความเห็น เพราะดูเหมือนว่าอารมณ์ของแม่เสือดุจะไม่หายไปง่ายๆอย่างที่คิด ก่อนหน้านี้ยังเห็นน่ารักเหมือนลูกแมวน้อยอยู่เลย เผลอแป๊บเดียวกลายเป็นแม่เสือเสียแล้ว ไมเคิลส่ายหน้าเป็นคำตอบ เพราะมันไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาต้องเข้าไปยุ่ง แค่เรื่องภายในแก๊งก็วุ่นวายมากพออยู่แล้ว นี่ยังไม่รวมเรื่องของพี่ชายอีก ปัญหาอะไรที่ไม่เกี่ยวกับคนในตระกูลเฮนรี่ เขาไม่อยากเข้าไปยุ่งด้วย ใครก่อปัญหาอะไรก็ปล่อยให้แก้กันเอาเองก็แล้วกัน จบตอนที่สิบเอ็ด